ขณะนี้เวลา 3:26 น.นะครับผมก็นั่งทำงานอยู่ แต่ว่าสภาพ อากาศตอนนี้เลวร้ายมาก นะ เลวร้ายแบบเฮ้ยการหายใจมันแย่มากสภาพการหายใจ เดี๋ยวจะลองแชร์ไป นะสำนักงานเขตหนองแขม คือ เชื่อเหลือเกินว่า คงจะไม่มีการทำงานเพราะว่า สำนักงานเขตหนองแขมหยุดให้บริการจนถึงวันที่ 3 มกราคม จะเปิดปกติในวันที่ 4 มกราคม แต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยคืออากาศตอนนี้มันแย่มากเลยนะที่เขตหนองแขม ผมว่าผมย้ายมาผิดที่ย้ายหนีระเบิดจากยะลามาอยู่กรุงเทพมาอยู่ในเขตที่ มลภาวะเป็นพิษสูงมากเขตหนองแขมนี่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่มีการเช็คนะ เช็คฝุ่นค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ย อันดับสูงถึง70 กว่านะใช่ไหมAir for ไทยตอนนี้นะเขตกรุงเทพปริมณฑล พบปริมาณฝุ่น มันเช็คได้ไหมเนี่ย ไม่มีข้อมูล แล้วเราจะเอาข้อมูลจากไหนเนี่ยรายงาน คือ บอกได้เลยว่ามันหายใจไม่ได้ปกติเลยณตอนนี้ เข้าดู Accuvator คุณภาพอากาศณปัจจุบันตอน 3:29 น.นะครับคุณภาพอากาศตอนนี้เลวร้ายที่สุดเลย โอ้ นี่ เห็นไหม เห็นไหมว่าตอนนี้รายชั่วโมงเลยนะ Accurate Weather เขาบอกว่าเขตหนองแขมณตอนนี้เวลา 03:29 อุณหภูมิ 24 องศา ท้องฟ้าแจ่มใส แต่คุณภาพอากาศเลวร้ายมาก ความเลวร้ายมันคืออะไร ความเลวร้ายมันคือ ไม่บอก โอ้ อากาศแย่คุณภาพอากาศแย่แย่มากเลวร้ายมาก คือมันไม่สามารถที่จะหายใจปกติได้เลยเนี่ยผมต้องเอาหน้ากากเนี่ยมาใส่แมสอยู่ในบ้านเนี่ยคุณคิดดูว่าการใส่แมสอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายมากนะในความคิดของผมผมบอกเลยว่า ถ้าสภาพปกติดีๆนะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แมสในบ้าน แต่ว่าถ้าคุณใส่แมสแล้วก็นั่งทำงานอยู่ในบ้านเนี่ย สถานการณ์มันต้องเลวร้ายแน่นอนเลย ความเลวร้ายโอ้โห ความเลวร้ายคืออากาศมีมลพิษระดับสูงและไม่ดีต่อสุขภาพสำหรับประชากร กลุ่มที่ไวต่อมลพิษ ให้ลดเวลาทำกิจกรรมนอกบ้านหากคุณรู้สึกมีอาการไม่ดีหายใจลำบากใช่หายใจลำบากแล้วก็ระคายเคืองระคายคอ ของ AccuWeather ตอนนี้ รายงานว่า ค่า มลพิษในปัจจุบันนะครับตอนตี 3:31 น.เนี่ย ฝุ่น PM 2.5 อยู่ในระดับที่เลวร้ายก็คือว่า สูงกว่า 59 มิลลิกรัมต่อ พื้นที่ตารางเมตรเนี่ย นะฝุ่นละเอียดเป็นอนุภาคมลพิษเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่า 2.5 ไมโครเมตรเข้าสู่ปอดและกระแสเลือดได้ทันที ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพโดยผลกระทบอย่างรุนแรงที่สุดก็คือมีผลกับปอดและหัวใจ การสัมผัสส่งต่อโอ้โห คือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าผู้คนจำนวนมากนะครับนอนหลับ แล้วก็ ไอ้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันก็กำลังทำงานของมัน ฝุ่นพิษเนี่ยแล้วมันไม่มี ใครไปจัดการว่าสถานที่แห่งไหนที่มันปล่อยฝุ่นนี้ออกมา คือทุกวันเนี่ย ตอนกลางวันที่เรารับข้อมูลเนี่ยก็จะพบว่าข้อมูลที่มันเป็นเท็จ ใช่ไหมข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง คืออ้างว่าเป็นเพราะมีรถ มีการจราจรที่คับคั่งเลยทำให้เกิด มลภาวะเป็นพิษแต่ความจริงตอนนี้แหละเป็นช่วงที่มันกำลังปล่อย ปล่อยมีการต้องมีการเผา หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ทำให้การหายใจของผมแย่ ไม่สามารถหายใจตามปกติได้เพราะหายใจแล้วมัน ระคายคอมันคือลำบากอะ มันไม่ปกติจริงๆ โอ้ สำนักงานเขตกรมควบคุมสิ่งแวดล้อมก็ นะคือจริงๆแล้วเห็นไหมว่า มันไม่สามารถที่ เซ็งว่ะโคตรเซ็งเลยนะที่แบบว่าเฮ้ย เราอยู่ในประเทศที่แบบต่างคนต่างนะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ แม่งหนีเสือปะจระเข้ หนีระเบิดมาเจอฝุ่นพิษ แล้วขอโทษนะไอ้ฝุ่นพิษนี่ สภาพอากาศหนองแขมตอนนี้ เลวร้าย แล้วเราจะไปยังไงได้อ่ะ ผมจะทำยังไงได้ที่จะประกาศข่าวนี้ให้ชาวโลกรู้ว่าณเวลานี้เนี่ย นะ มันเลวร้ายมาก มันสถานการณ์เลวร้ายจน ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะจะให้คนรู้ว่า โอ้ย อะไรกันเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า มีสถานที่ ใดแห่งหนึ่งแถวแถวนี้แหละที่มันปล่อยควันพิษ มันต้องมี โรงงานต้องมีสถานที่ ใดในบริเวณนี้ ควัน คือผมรู้สึกว่าหายใจไม่ได้ คือถ้าไม่ใส่หน้ากากเนี่ยจะหายใจและแสบคอมาก ตอนนี้เนี่ยคนกำลังนอนหลับเนี่ยอันตรายที่สุดก็คือว่า คนนอนหลับ ช่วงเวลาเนี้ย แล้วมันสูดไง มันสูดเอา ควันพิษเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ไอ้อนุภาคควันพิษที่มันเข้าสู่ ระบบทางเดินหายใจเนี่ยนะมันจะเข้าสู่ปอด เข้าสู่กระแสเลือดแล้วมันก็จะสร้างปัญหาต่างๆมากมาย ไอ้ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่าคนที่เกิดไปรับเชื้อโรคโควิดเข้ามาเนี่ยมันจะอันตรายมากเลยก็คือว่ามันจะส่งผลให้ระบบหายใจทางเดินหายใจล้มเหลวอ่ะ โอ้โหทำไมมันถึงได้มี เรื่องไม่ดีไม่ดีเยอะจังเลยอ่ะ ดัชนีอากาศดัชนีอากาศ ดัชนีอากาศของหนองแขมก็ยังเข้าข่ายความเลวร้าย หาข้อมูลยังไงดี คือ เนี่ยมันเป็นความอึดอัดนะที่แบบว่าหา คนที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาหรืออะไรแล้วเราทำเองไม่ได้ไง เพราะไอ้เรื่องนี้มันต้องใช้อำนาจใช่ไหมแล้วก็มันต้องมีคนที่แบบว่าทำงานน่ะแต่ตอนนี้คือว่า มันคงไม่มีใครมานั่งทำงานใช่ไหมที่จะ จัดการกับคนที่สร้างมลภาวะที่ให้มันเกิดขึ้นเนี่ย คือทุกท่านต้อง ลองเช็คดูนะลองเช็คดูว่าสภาพอากาศแถวบ้านท่านเป็นยังไงถ้ากรณีที่รู้สึกว่าหายใจเห็นไหมหายใจแบบมันแสบคอหายใจแล้ว มันคือไออนุภาคของฝุ่น PM 2.5 นี่มันจะเล็กไงพอมันเล็กมากมันนอกเหนือจาก ไอหน้ากาก ที่จะใช้เนี่ยธรรมดามันไม่ได้มันต้องใช้หน้ากากไอ อะไรนะของ 3M N N ใช่ไหมหน้ากากกันฝุ่นครับฝุ่น เรียกว่าหน้ากากอะไรนะ หน้ากากอนามัยกัน PM 2.5 เขาเรียกว่าหน้ากาก N95 แย่เลย คือสงสัยว่าตอนนี้เขตหนองแขมนะเป็นพื้นที่ที่ มีมลภาวะเป็นพิษสูงกว่าพื้นที่อื่นๆในกรุงเทพมหานคร คือมันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยไง น่าสงสัยนะ ว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุ ขึ้นอย่างนี้ได้ว่านะ เขตนี้ทำไมปัญหามลภาวะทำไม มันน่าสงสัยนะทำไมเขตนี้ ปัญหาเรื่องฝุ่นพิษเนี่ยมันถึงได้วิกฤต สูงสุดกว่าเขตต่างๆในกรุงเทพเขตต่างๆในกรุงปัจจุบันกรุงเทพมี50เขตแต่ เขตที่มีปัญหาเรื่องของ PM 2.5 กองคุ้มครองกองมลภาวะเป็นพิษนี่มันก็ การให้ข้อมูลมันไม่ดีป่ะเนาะ การจัดฐานข้อมูลของกองมลภาวะเนี่ยไอ กองจัดการคุณภาพ อากาศและเสียงเนี่ยเขาสร้าง เว็บไซต์ขึ้นมานะ แต่ การแสดงผลหน้าจอแล้วก็การจัดอัลกอริทึมอะไรของเขานี่ห่วยมาก ไม่เข้าใจว่าทำไมหน่วยงานรัฐถึงได้ แม่งตลกอีกละเพชรเกษม 81 ที่เคยมีที่มีปัญหาอยู่ว่า อากาศคุณภาพอากาศฝุ่นพิษสูงถึง 70% อ่ะ 70 สูงถึง 70 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ในเขตหนองแขม อากาศแย่เลยตอนนี้ มันสูงกว่า มันคือพ่อนั่งทำงานไม่ได้เลยต้องมานั่งใส่หน้ากากเนี่ยแม่ต้องลองนั่งหาผ้าปิดอ่ะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีข้อมูลนี่แต่ว่าพอไปเช็คตรง Activator เนี่ยตอนนี้ ความเลวร้ายมากเลยสภาพอากาศมลภาวะเป็นพิษสูง
ตื่นขึ้นมารู้สึกว่า
แสบคอ
อืม
หายใจไม่ได้หายใจไม่มันแสบจมูกหายใจไม่คล่อง
อืม
เนี่ยแล้วเสร็จเนี่ยมันปิดบังข้อมูลอีกแล้ว บอกว่าคุณภาพอากาศดี นะไอ้กรมมลภาวะเนี่ย ไม่มีข้อมูล คุณภาพอากาศดีคือ ไม่รู้มันจะหลอกลวงประชาชนเขาไป ตลอดชาติเลยใช่ไหมเนี่ย เพิ่งปล่อยออกไปกลับเข้ามา แสดงว่าให้ข้อมูลเป็นเท็จกับประชาชนมานานเลยนะพวกนี้
สะดวก ตื่นขึ้นมาก็
Bangkok Air Quality เหรอ โอ้ อะไรลูก ไม่ไหวละเดี๋ยวจะไปนอนละ ต้องปิดหน้าปิดตาแบบนี้นอน